CM ถ้าทอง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 
ชื่ออะไร
โอ้ย86 CM ปาเลโจ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
จู
ดูดิปาเลโฮ
เฮ้ย มีคนเดินมา
โรดี้
รถดี
ก็ถือว่าเจ๊งลุง คือตอนนี้ถ้าแม่งเป็นการ์ดทองคือแม่งเจ๊ง
แต่มันทองอลามดีนะแบบ
มันก็เจ๊งเลยเข้าใจไหม
ทองอลามทองอลาม
ไอ้เหี้ยเจ๊ง
มันทองแบบเรื่องแสงเรื่องแสงอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมีหวังมีหวังเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ยจาก12,000 point ทุกคนตอนนี้เหลือเท่าไหร่1,700
8,700
เอาละ
อ่ะ ขอกดเองมั้ง
อ่ะได้อ่ะ
ท่องก่อนดิ
เกม
เกม
กดสัตว์
นี่
เออ
กดแบบไม่คิดอะไร
เออ
มี background วะ
CM ทำไมมันมีฟ้าฟ้าๆด้วยอ่ะ
เฮ้ยชื่ออะไร
เอาไม่ใช่อ่ะ 84
โอ้
86
เฮ้ย